นี่ค่ะช่อง Kids Snook มาแล้ว คือวันนี้นะคะเออแม่หนูไปสั่งสนับเข่ามาเพราะตอนนั้นน่ะหนูเล่นเออเซิร์ฟสเก็ตแล้วหนูล้มนะคะ เจ็บมากตอนนั้นแม่ก็เลยซื้อสนับเข่าให้ทีนี้มันมาส่งแล้วค่ะ ไปเล่นกันทุกคน ไปกัน พี่เจลิเวอร์อะ มันจะขึ้นจากตรงนั้น ลงมา ไม่ต้องห่วง
Okay. Yeah.
มามาเสีย
ไหลไปให้มันยาวๆไม่ได้เนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่เห็นของอื่นเขาไหลไปนานนาน เขาไม่เห็นได้ยุดแบบนี้เลยหนูก็เหวี่ยงไปเรื่อยๆมันไหลไปนู่นวะเออ ไม่เห็นของเขาทำไมมันใกล้ไก่
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะหนูลองคืนดูคืนไม่ต้องคือไม่ต้องคืนจาก สะพานไหลไปเลย
อุ้ยหลุดเลย
ถีบไหลไปนานๆแม่เห็นเขาไหลไปนานๆ ไหลไปแบบนานๆเขาดิ หนูก็เหวี่ยงตัวให้มันได้นานๆ ใช่เหรอไม่ใช่นะ แม่ว่าไม่
แม่ลงมาเล่นไหมล่ะ
ของเขาไม่เห็นมียุดเลย หนูต้องเอียงตัวด้วยหรือเปล่าลูก <laughs> เป็นอะไรไหม ฮะ หนูขึ้นเร็วไปหรือเปล่า ใช่ไหม ไหนไหนไหน ไหนไหนมาดูมาดู ไหนตรงไหน ไหนตรงไหน
เจ็บแขน
ฝึกเล่นกี่วันแล้วเนี่ย